สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่กับอู่หนึ่งอู่เขาสันทัดในเรื่องของแบตเตอรี่รถยนต์ไฮบริดโดยเฉพาะเลยกับ Blu-Voltz นะครับอ่ะวันนี้เราจะมาดูกันว่า Blu-Voltz เขามีดียังไง แล้วก็มันน่าใช้ขนาดไหนนะครับ ตามไปรับชมกันได้เลยครับไป วันนี้ผมไอก็มาอยู่กับคุณน็อตนะครับ ผู้ให้ข้อมูลจากทาง Blu-Voltz นะครับ เราจะมาคุยกันว่าเทคโนโลยีแบตเตอรี่ไฮบริดของรถยนต์เนี่ย ทำไมเราถึงควรเลือกเทคโนโลยีจากทาง Blu-Voltz นะครับ สวัสดีครับคุณน็อต
สวัสดีครับ
เรามาเริ่มเรื่องแรกกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าบริการของทาง Blu-Voltz เนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงกับการเปลี่ยนแบตเตอรี่แบบ Rebuild จากทางแบตเตอรี่ไฮบริดแบบเจ้าอื่นๆครับ
ครับเบื้องต้นต้องแนะนำก่อนว่าของเราเนี่ย Blu-Voltz เนี่ยเราก็เหมือนกับเป็นหนึ่งในทางเลือก
ครับ
ของผู้ที่จะทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับเนื่องจากว่าโอเคแบตลูกเดิมอาจจะเสื่อมแล้ว
อืม
ทีนี้ในเรื่องของความแตกต่างเนี่ยของเราเนี่ยเขาเรียกว่าแบตที่ผ่านการคืนสภาพโรงงานแล้วหรือเรียกว่า Remanufacuring มันจะแตกต่างจากแบตซ่อมหรือที่เรียกว่าแบต rebuild ตรงที่ว่าแบตซ่อมเนี่ยเสียโมดูลไหนซ่อมโมดูลนั้น
อืมครับผม
อย่างยกตัวอย่างเช่นPrius เขามีทั้งหมด 28 โมดูลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างรุ่นนี้เขาจะมีทั้งหมด 6 เซลล์เวลาเสียเขาเสีย ทั้งโมดูลแบบนี้นะครับอย่าง Prius มี 28 โมดูลเสียไป 2 ก็เปลี่ยน
สองโมดูลเฉย
2 อันนั้นเขาเรียกแบตซ่อมแต่ของเราไม่ใช่ของเราเนี่ยเป็นการประกอบใหม่ทั้งหมดโดยที่แบตพวกนี้ผ่านกระบวนการมาหมดแล้ว
ครับ
นะครับเอามาแพ็คใหม่ทั้งหมด 28 โมดูลเลยแล้วก็เข้ากระบวนการใหม่อีกรอบหนึ่ง เหมือนคืนสภาพโรงงานให้ทั้งหมด
อืมเหมือนได้รถใหม่ขับเลย
นะครับเพราะฉะนั้น ใช่ประสิทธิภาพมันก็จะเหมือนแบตใหม่
อ่า ครับ
90% เนาะเพราะฉะนั้นแล้วความต่างของเราไม่ใช่แบตซ่อมละ1นะครับอันที่2ประสิทธิภาพเราเหมือนกับแบตใหม่
แล้วความแตกต่างของแบตเตอรี่จากทาง Blu-Voltz เนี่ยกับแบตศูนย์เนี่ยประสิทธิภาพการใช้งานเนี่ยแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนครับ
จริงๆแล้วถามว่าในเรื่องของกำลังไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยเรา test ออกมาเนี่ยมันเหมือนกันหมดแหละ นะครับเพราะว่ามันจะต้องได้มาตรฐานเนาะถ้าไม่ได้มาตรฐานเนี่ยรถใช้งานไปสักพักหนึ่งก็จะมีปัญหา
อืม ครับ
นะครับ ตัวที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเราทำตามมาตรฐานโรงงาน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแบตศูนย์กับแบตเราก็จะมีความใกล้เคียงกันอยู่ในเรื่องของมาตรฐาน
ครับ
นะครับแต่ทีเนี้ยถ้าถามว่าแบตศูนย์เนี่ย กับแบต ของเราเนี่ยต่างกันยังไงถ้าว่าไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับแบตของที่มาคู่กับรถเนี่ยก็อาจจะเป็นแบตใหม่เอี่ยมเลย หมายถึงแบตที่ติดมากับคู่รถเนี่ยเขาเป็นแบตใหม่เอี่ยมเลยถูกไหมฮะแต่แบตของ
ครับ อืม
Blu-Voltz เนี่ยอาจจะไม่ใช่แบตใหม่เอี่ยมเนาะเราเอาแบต ที่ ใช้งานมาแล้วแต่เรามาคัดเลือกโมดูลเราจะมีฟาร์มโมดูลของเราเราจะเลือกโมดูลที่ดีที่สุดเขาเรียกโมดูลหัวกะทิเข้ามาเช็คทั้งในเรื่องของใช้เครื่องมือเช็คและเช็คด้วยตาเปล่าก่อนโมดูลพวกนี้ต้องผ่านการตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับเอามาประกอบขึ้นเป็นแพ็คสำหรับรถแต่ละรุ่นเนาะซึ่งแต่ละรุ่นก็จะมีโมดูลที่แตกต่างกันผมยกตัวอย่าง
อ่า ใช้ร่วมกันไม่ได้
ใช่ใช้ร่วมกันไม่ได้อย่างพวกเนี้ย
อ่า อันนี้คือ
หน้าตาแบบเนี้ยจะเป็นตระกูล Toyota แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า Camry กับ Prius จะใช้แบบนี้ร่วมกันได้ก็ไม่ใช่เพราะว่าหน้าตาเขาเหมือนกันก็จริง6เซลล์เหมือนกันก็จริงแต่ไส้ข้างในเขาอะ
อ่า ต่างกัน
ก็แตกต่างกันหรือถ้าเป็น Toyota ในบางรุ่นจะเป็นแบตแบบนี้อันนี้เขาเรียกเป็นแบต generation ที่2พวกนี้จะเป็นคล้ายๆแบต
ครับ
Gen 1นะครับ Gen 1 หรือ Gen 3 เขาจะเป็นเคสแบบโลหะแบบนี้เนาะแต่พอมาเป็น
อืม
Gen 2เนี่ยเขาจะเป็นเคสเป็นพลาสติกตัวนี้จะเป็นรุ่นพวกแบต2ชั้นนะครับ
ติด
Estima หรือ Alphard ที่มีลักษณะเป็น2ชั้นลักษณะจะเป็นแบบนี้
ผ่าน อ๋อจะเป็นตัวนี้นะครับ
ใช่ครับอย่างเงี้ยฮะอันนี้ก็คือ12เซลล์จะอยู่บนนี้แล้วก็8 เซลล์จะอยู่ด้านล่างนี้ถือว่าเป็นแบตที่หายาก
และนี่ก็จะอยู่ที่ด้านล่าง ครับ
มากในตลาดนะครับผม
แล้วต่อมาที่เป็นก้อน4เซลล์แบบนี้ครับผม
อันนี้เลยครับก็จะเป็นกลุ่ม ของ Porsche นะฮะ Cayenne กับ Panamera รุ่นแรกๆเนาะก็จะเป็นอย่างนี้เขาก็จะวางแบบนี้ ซ้อนกัน
คือการบริการของที่ Blu-Voltz ไม่ว่าจะเป็นคุณใช้ Toyota หรือว่าจะใช้แบบ Luxury Porsche ที่เป็น Hybrid ก็สามารถเข้าที่นี่ได้เลย
ใช้ได้ครับ
บริการจากทาง Blu-Voltz ที่มีเนี่ยครับก็มีตั้งแต่ Recondition Remanufacturer แล้วก็เปลี่ยนแบตใหม่แท้ๆให้เลย
ครับ
ครับผม
มันต่างกันยังไงใช่ไหม
ใช่ใช่มันต่างกันยังไง
การทำเขาเรียกว่า recondition ก่อน
ครับ
มันเป็น step แรก
ครับผม
ในกรณีที่รถลูกค้าเนี่ยหน้าจอยังไม่ขึ้นไฟยังไม่ขึ้นโชว์ เตือนใดๆเลยว่าแบบเช็ค Hybrid System หรืออะไรอย่างเงี้ย สามารถนำรถเข้ามาเช็คก่อนเนาะสมมุติขับรถไปได้ สัก5ปีเนาะแล้ว
ครับ
รถเราแบตเป็นยังไงเอามาเช็คก่อนนะครับอยากจะทำการฟื้นฟูเอาง่ายๆเหมือนเป็นการฟื้นฟูถ้าเช็คแล้วสามารถทำการฟื้นฟูได้เราก็จะทำกระบวนการ recondition ให้
ก็คือจะเป็นการประหยัดไประดับหนึ่งไม่ต้องเปลี่ยนแบตไม่ต้อง remanufacture
ใช่ มันเป็นการทำบนแพ็คแบตเตอรี่เดิมของลูกค้านะครับเราจะไม่เปลี่ยนโมดูลไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะครับเอาแพ็คแบตเตอรี่เดิมของลูกค้าเนี่ยเข้าเครื่องทำการฟื้นฟูวิธีการนี้ลูกค้าจะต้องจอดรถทิ้งไว้ที่ศูนย์โดยปกติก็อยู่ประมาณสัก7วันถึงก็จะต้อง
ครับ
เอาแบตของลูกค้าออกมาแล้วเข้ากระบวนการ
สำหรับcondition การนำใช้วิธี recondition เนี่ยครับ condition ของการใช้อันเนี้ยมันมีอะไรบ้างครับ
อันแรกเลยคือแบตจะต้องไม่เสื่อมอยู่ในลักษณะที่หน้าจอยังไม่ขึ้นไฟ
ยังไม่ขึ้นไฟ
นะครับอันที่2ตัวแพ็คแบตเตอรี่จะต้องไม่มีการแตกร้าวเลือดซึมบวมเพราะว่าเวลาเราเอาเข้ากระบวนการเนี่ยมันจะเกิดแรงต้านมีแรงดันมี
ครับ
ข้างในเนี่ยมันจะทำให้ตรงนี้ไม่สามารถทำการ recondition ได้
ทำการ recondition ได้
หลักๆก็จะประมาณนี้ ก็รถที่เหมาะกับการทำ recondition เนี่ยอายุการใช้งานน่าจะประมาณสัก 5 ปี
อารมณ์ที่เป็นรถที่ใหม่อยู่
ครับ
ครับแล้วก็อยากได้ประสิทธิภาพ performance ของรถที่ดีขึ้นเหมือนตอนที่ออกจากโรงงานก็สามารถใช้
ครับ
recondition เข้ามาช่วยได้
ใช่ แต่บางคันนะครับรถอายุแบบ 8 ปีแล้วอย่างเงี้ยแต่เขาใช้รถถนอมมากใช้รถถนอมตัวแบตเตอรี่ก็ยังไม่ได้เสื่อม
ครับผม
มากนะอันเนี้ยก็เราเช็คแล้วโอเคหลาย ๆ อย่างพร้อมทำ recondition ก็ยังสามารถทำได้ ตอนนี้หลักๆก็คือในเรื่องของการทำ recondition
ครับ
นะครับก็คือทำบนแพ็คแบตเดิม
ครับ
นะครับส่วนการเขาเรียกว่า remanufacture
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือการเปลี่ยนแบตเป็นแบตที่ผ่านการทำ
อ่า
remanufacturing มาแล้ว ก
ครับผม็
คือการคืนสภาพโรงงานแล้วไม่ได้ทำบนแพ็คแบตเดิม
อันนี้คือความแตกต่างของ recondition กับ remanufacturing นะครับ
ใช่ครับตัว
โอเค
แบตที่ผ่านการทำ remanufacturing มาแล้ว จะถูกเอามารวม เนาะแล้วก็เข้ากระบวนการ ใหม่ทั้งหมด แล้วก็เอามาติดตั้งบนรถลูกค้า ซึ่งแบบนั้นเนี่ยก็จะมีระยะรับประกันให้เริ่มตั้งแต่ 1 ปีจนถึง 5 ปี
สำหรับเทคโนโลยี remanufacturing อันนี้เป็นเอกสิทธิ์จากทาง Blu-Voltz โดยเฉพาะเลยป่ะครับผม
ใช่ใช่คือตัวนี้เป็นเทคโนโลยีที่จดสิทธิบัตรมา
อืม
เนาะแล้วก็ เราก็จะได้เทคโนโลยีตัวนี้เข้ามาให้บริการ
ครับ
ในบ้านเรา ในปัจจุบันนี้เนี่ย Bluvoltz ก็ทำหลักๆก็คือในเมืองไทยแต่เราก็ได้สิทธิ์ในการทำในภูมิภาคเอเชียด้วย
ส่วนแผนการในตอนนี้นะครับทาง Blu-Voltz คือทำเฉพาะ Nickel Metal
ให้ได้
Hydride อย่างเดียว
ใช่ ตอนนี้หลักๆในช่วงต้นปีนี้ครับตั้งแต่เราเริ่มทำมาตั้งแต่ปีก่อนๆเนาะจนปีนี้ก็ยังเน้นในกลุ่มนิกเกิลอยู่นะครับแต่ว่าสักช่วงกลางปีนี้เรากำลังจะมีแผนนะครับในการขยายไปกลุ่มลิเธียมไอออน
อ๋อครับ
นะครับผม
ถ้าเกิดไปถึงลิเธียมไอออนเมื่อไหร่นี่นะครับแปลว่าโอ้รอเลย
ใช่
รถยนต์ไฮบริดไฟฟ้าทุกคันสามารถมาทำที่ Blu-Voltz ได้ง่ายเลยนะครับ
ใช่ ครับถึงเวลานั้นเราก็จะมีการโอเค แจ้งไปผ่านหน้าเพจของ Bluvoltz ครับผมเมื่อกี้นอกจากที่เราดูมีให้บริการในเรื่องของการทำ
ครับ
recondition แล้ว
ครับ
การเปลี่ยนแบตที่ผ่านการทำ remanufacture มาแล้วนะครับอีกอันนึงก็คือการเปลี่ยนแบตใหม่
Remanufacturer
อันนั้นมันคือใหม่เอี่ยมเลยเนาะในตอนนี้เราเริ่มให้บริการในกลุ่มที่เป็น
อ๋อ
Porsche แล้ว
ครับ
นะครับราคาอันนี้คือแบบเขาเรียกว่ามิตรภาพจริงนะครับได้แบตใหม่แต่ว่าระยะรับประกันก็ยาวกว่าศูนย์ด้วยเหมือนกันในอนาคตก็จะมีการค่อยๆทยอยครับไปแบตใหม่ในกลุ่มที่เป็นกลุ่ม Toyota
ในส่วนของเทคโนโลยีการทำ Remanufacturer ของทาง Blu-Voltz นะครับ มีการใช้เทคโนโลยีกี่แบบในการพัฒนา
จริงๆเนี่ยหลักๆเรามีเทคโนโลยีอยู่2ตัวที่จะใช้นะครับเวลาเขาเสื่อมเนี่ยเขาก็จะเสื่อมจากการที่เขาเรียกว่า memory effect มันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเกิดจากการใช้งานครับเช่นในกรณีที่ ไฟกำลังชาร์จอยู่
ครับ
ไฟกำลังชาร์จอยู่ปึ๊บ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 ขึ้นมา เราดันดับเครื่องก่อนเราถึงปลายทางเราดับเครื่องเลยอ่ะเรายังไม่รอให้ ไฟมันชาร์จเต็มอ่ะ เหมือนกับเราเสียบชาร์จมือถืออ่ะมือถือยังไม่เต็มเลยอ่ะแล้วเราดึงออกก่อน
เรายังไม่เต็มรีบดึงออก อ๋อครับ
เราทำแบบนี้ทุกวันทุกวันปีหนึ่งเรา1วันเราสตาร์ทรถวันละ2รอบ3รอบปีหนึ่ง365วันอย่างเงี้ยมันเป็นพันครั้งเลยถูกไหมฮะ ตัว BMS นะครับ Battery Management System
ว่า
มันจำค่าไว้ก็บอกว่า
จำค่านี้ไว้ ว่าเราชาร์จเพียงแค่นี้
เราชาร์จแค่นี้เต็มละ
ครับ
มันก็เต็ม
อืม
พอมันชาร์จมาถึงตรงนี้ปุ๊บ มันก็หยุดชาร์จ มันเขาเรียก memory effect ทีนี้เนี่ย พื้นที่ที่มันเหลืออยู่ตรงด้านบนตรงนี้นะครับไฟมันไม่วิ่งขึ้นมันก็เกิดการแข็งตัวอยู่ภายใน เนาะการแข็งตัวบางส่วนเขาเรียกว่า crystallization นะครับแต่ถ้าในกรณีที่ มันไฟมันไม่วิ่งทั้งหมดเลยนะครับมันเป็นการแข็งตัวทั้งหมดเนี่ยจากการเสื่อมจากการใช้งานเนี่ยแหละฮะเขาเรียก paralyzation อันนั้นเนี่ยแบตเนี้ยจะทำอะไรไม่ได้นะครับแต่ถ้า crystallization คือแข็งตัวบางส่วนเนี่ยเรายังสามารถใช้เทคโนโลยีตัวนี้ในการที่จะเป็นยิงประจุไฟเข้าไปเพื่อไปทำลายเขานะครับมันก็จะทำให้พื้นที่การจัดเก็บไฟเนี่ยมันเพิ่มขึ้น มันเป็นการเพิ่มพื้นที่การจัดเก็บไฟเราก็จะมีการปล่อยประจุไฟอ่อนๆนะครับเข้าไปเลี้ยงเพื่อเป็นการฟื้นฟูเซลล์ภายในในขณะเดียวกันเราก็ใช้เทคโนโลยีตัวแรกที่เข้าไปยิงอ่ะเขาเรียกว่า ECD นะครับตัวนั้นเป็นการไปยิงเพื่อไปสลายนะครับแต่ตัวที่2ก็คือ CMB นะครับเป็นการปล่อยประจุไฟเป็นการทำ Micro Balancing นะครับปล่อยประจุไฟเพื่อเป็นการรักษาเขาเรียกปรับสมดุลนะครับให้ทุกโมดูลมีกำลังไฟที่ใกล้เคียงกันแล้วก็ปรับ balance ตัว internal resistance ทุกอย่างเลยให้มีความใกล้กัน แบบนี้ก็คือ เป็นการใช้2เทคโนโลยีหลักๆที่ทำตัว Remanufacuring ของ Blu-Voltz เรา
จากที่ผมเจอคนส่วนใหญ่ที่ยังไม่กล้ามาเล่นรถไฟฟ้ารถไฮบริดก็คือเรื่องของแบตเตอรี่เป็นหลักนี่แหละ
ครับ กลัวในเรื่องของค่าบริการค่าใช้จ่ายใช่ไหมฮะ
ใช่ แต่ตอนนี้ก็พะวงแบบดีแบบ รู้สึกอุ่นใจไปได้เยอะเลยเนาะพอมีตัว
ครับ
Blu-Voltz เข้ามาเนี่ย
ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณน็อตมากๆเลยนะครับสำหรับเรื่องราวเทคโนโลยีของรถยนต์ไฮบริดถ้าเกิดว่าใครที่สนใจรถยนต์ไฮบริดแล้วพะวงเรื่องของการเปลี่ยนแบตเตอรี่ Blu-Voltz ตรงนี้ก็ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี หรือว่าถ้าเกิดใครที่ใช้รถยนต์ไฮบริดอยู่แล้ว และกำลังมองหาการเปลี่ยนแบตเตอรี่ Blu-Voltz ก็พร้อมที่จะยินดีดูแลคุณได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณคุณน็อตมากครับ สวัสดีครับ
ยินดีครับครับ